สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายสำบายดีครับ เหมือนเดิมเส้นเคยครับปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับเอ่อมื้อนี้ผมสิไปแจกข้าวปลาอาหาร เอิ้นว่าแจกของอ่าของบริบริโภคอุ้ยปลาคือแดงแท้อ่าถ้าอันหนาน้อยนึงมื้อนี้เพราะว่าอันที่มีนักข่าวเพิ่นหาเที่ยวเพิ่นมาสัมภาษณ์อ่าอยู่ที่บริษัทท็อปไลน์มิวสิคครับผมอืมแจกข้าวแจกของให้พี่น้องนะครับ ช่วงโควิดนี่แหละครับ พี่น้องมีหยังกะซอยเรือกันไปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสิได้ลบปากแล้วนี่บ่ถ่ายวิดีโอบ่ฮู้นี่ว่าปากแดงเซิงๆเลยนะครับอะมื้อนี้สิไปพ้อไผแน่นั่นนะครับบ่ว่าสิเป็นพี่ยิ่งยงยอดบัวงามอ่าแล้วก็อ่าศิลปินท็อปไลน์ของเฮานะครับ โบเจนนุ่นจังสีนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วไปแจกของนำกันเนาะพี่น้องไปเอาบุญนำกันครับ ผมอ่าสู่ภัยโควิดนำกันครับ ไปพี่น้องเดินทางครับ ไปบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์หรือบริษัทท็อปไลน์มิวสิกครับ กับปอยฝ้าย มาลัยพร ไอ้หนุ่มผู้ปากแดงจ่าไว <laughs> จะได้ลบออกแล้วพี่น้องเว้ยหายครับอะพี่น้องเดินทางครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ฮอดบริษัทท็อปไลน์มิวสิกแล้วครับผม <laughs> ครับมีหลายท่านหลายคนครับ เอ่อก่อนอื่นมาพ้อคนแรกเลยแกะ
ครับ
ยายแหวงยายแหวง
ยายแหวงยายแหวงครับ
ยายแหวง
สวัสดีครับ
ครับ
ยายแหวงค่ะ
จ้าโอ้ได้หลวงพ่องามเถอะละ
เอา เอาวัตถุมงคล โอ้โห เป็นภาพโปสเตอร์หลวงพ่อบุญลือเขมโก อยู่ที่อยุธยาให้
โอ้ หลวงพ่อมันเรื่องเอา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 มาเอามาให้เจ้าได้บ่
อายุอายุเป็ด เอาเอามาให้เจ้านายนำเอามาให้อ้ายพร้อม
โอ้ให้อ้ายได้พร้อม
ครับให้อ้ายเจอ้อ้ายก่อนคนแรกมอบให้อ้ายเลย
โอ ย เอาเอาขอบคุณหลาย
ครับครับครับ
ๆ ครับขอบคุณหลาย ๆครับโอ้ยโอ้ย
มอบเลยเนาะมอบเลยโอ้ยมือครับทั้งเหรียญอันนี้รูปภาพติดบ้านเลยครับ
สาธุ
อายุอ่าแปดสิบหกปี
ครับ
หลวงพ่อบุญลือยังยังมีชีวิตอยู่
โอ้ อยู่จังหวัดอะไรนี่
อยู่ที่ท่าเรืออยุธยาครับไอ
นั่นนั่น
อ่าท่าเรืออยุอยุธยาเป็นอ่าศิษย์อ่าสายตรงของร่ำเรียนวิชาตำราจากหลวงพ่อกันวัดพญาต
ครับ
วัดพญาต
โอ
โอ้สายเหนียวสายเมตตาครับ
้ อันยายแหวงเพิ่นนั่นสายเมตตาสายลูกศิษย์พระ
ครับสายวัดสายพระ
เนาะเป็นจังไดโควิด
ครับผมโควิดก็ต้องอาศัยไปอยู่ตามวัดครับ
บ่สู้ สู้สู้ศิษย์วัดบ่ตายง่ายดอกเฮาเออเอาเอาขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ อ่าคนใหม่
เด้
เฮงเฮงรวยรวยๆ
อ
มีชื่อเสียงระบือ
ครับครับเอาน้องคือกัน
รือไกลโด่งดังมากมายครับ
น้องคือกันครับ ให้งานแสดงเขามาหลาย
ร่ำรวย
ๆ งานร้องเพลงงานหนัง
ครับ
ลังเขามามีชื่อมีเสียงเนาะพี่น้องฮักแพัง
คร บผม
ขอบคุณครับผม
ครับ เอาไว้บนรถก่อนเนาะไอ้เนาะเดี๋ยวไอ้ถือครับ
เอาครับล่ะอะ นั่นนะครับยายแหวงเพิ่นอ่าอนุญาตเปิดรถจะเข้าพี่น้องมีรายการอ่าทีวีทั้งไทย PBS เพิ่นดีมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์เรื่องหยังบุนี่ครับเอาไปลองทักทายเพิ่นเบิ่งเนาะนี่ครับโอ้อมรินทร์ตัวนี้สวัสดีครับเพิ่นมาสัมภาษณ์ครับ สัมผัสอะไรเนาะ
สัมภาษณ์ถึงวันนี้ที่มาค่ะ
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากจากช่องโออมรินทร์
ค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ต้องปิดหน้ากากไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ปิดก็ได้ค่ะ แล้วแต่
หรือพี่มีอันนั้นอยู่อะอะไรที่นี่
อ๋อ face shield เหรอคะ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เนาะอย่างนี้ก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สัมผัสจะเข้ากันพี่น้องครับอ่าอมรินทร์ทีวีโอ้พี่ดูตลอดเด้อนี่ ทุบโต๊ะข่าว
ขอบคุณค่ะ
พี่เคยโทรศัพท์เข้าไป <laughs> แคปหน้าเข้าไปพุ่นนะโอเคครับ
โอเค
ครับพี่น้องมาหันกับสัมผัสทั้งอมรินทร์แล้วๆนะครับสวัสดีครับอันนี้ก็สิมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องเพิ่นอ่ารอมารับปัจจัยสี่นะครับ เสื้อผ้าเป็นอาหารแห้งนะครับ ผมให้กำลังใจสู่อ่าภัยโควิดครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศหน้าบริษัทท็อปไลน์มิวสิกครับพี่น้องครับอ่าหลายคนได้ยินแต่ว่าท็อปไลน์มิวสิกอ่าวันนี้สิได้เห็นหน้าบริษัทเนาะพี่น้องเนาะเจ้าหน้าที่ตอนนี้พี่น้องเพิ่นกำลังมานะครับ พี่น้องกำลังมาล่อ มาล่อรับนะครับ ต้องรักษาระยะห่าง อ่า มีผ้าปิดนะครับ นี่ครับผมหน้าบริษัทท็อปไลน์มิวสิกนะครับ ซอยภูมิจิต อ่าภาคขนงนะครับมีใครแน่มาเนาะนี่เนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเข้าไปหาเจ้านายก่อนสวัสดีครับพี่ ครับ อันนี้คือบรรยากาศครับ ไปวันนี้สิภาพไปเบิ่งว่ามีผู้ใดแน่พี่น้องครับ เนาะจ้า อันนี้สาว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 ๆทีมงานจากสายบัวผาน
ทีมงานบัวพันธุ์โซจ้า
ทีมงานบัวพันธุ์
อ่าสวัสดีล่ะว้าว
ท็อปไลน์นะคะ
จินตลาฟ้าใส โอ้ยเอาเอาเอามารวมทำบุญน้ำกันมื้อนี้นะครับอ่า
ค่ะ
ครับน้องสาวข่อยน้องแค่น้องแค่ดอกแค่ก็คิดถึงเช่นกัน
คิดฮอด ค่ะ
สู้ๆเด้อ
ค่ะ
นะครับ นี่กับทีมงานนะครับทีมงานมาเบิ่งสามสาวสามสาวฮอตที่สุดนะตอนนี้นะครับฮอตที่สุดฮอตที่สุด โอ้ยสี่สาวคุณมาเนี่ย
สี่สาวซุปเปอร์วาเลนไทน์
อ่ะ อันนี้ยังนะ
หกต้องเป็นหกแล้วล่ะ
ห้าสาวห้าสาว น้องโบ น้องโบ น้องเจน น้องนนท์
ค่ะ
โอ้ ย
แนนซี่ค่ะ
น้องแนนซี่น้องแนนซี่
แนนซี่ซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะ
ถ่ายตอบไลน์มิติภูมิงามๆเด้พี่น้อง อันนี้ยายสอนติดงาน งานอ่าแม่ยาย
โอ๊ย
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เขาว่ารับ เดี๋ยว
น้อง
เขาว่ารับมุกเนี่ยโอ้ยมันนะ
กะรับพวกฉันแน่
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องว่าผันนักโสดค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องใหม่ในวงการนะคะ ฝากด้วยกันแล้วกันค่ะ
ก็ได้ใส่เสียทีมชาติไทยงามเถอะ
สาบจัวยัน
สวัสดีครับพี่พี่ชัยทัดครับไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้น้องยานิยานิ
นิค่ะ นิค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ หนูชื่อนิค่ะ
โนชิ
มากับโบแล้วก็มากับโบค่ะ
อ่ามากับโบแล้วก็มากับโบ
มาก็
งานหลายบอช่วงนี้ มีโปรเจกต์อะไรบ้าง
เขียวอยู่
ทำเพลงทำเพลงแบบมันบอ
ทำเพลงใหม่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย
จ้า
ใกล้ๆจะปล่อยแล้วค่ะ
อ๋อรอรอเนาะให้โควิดมันสั่งสั่ง
ให้ซาก่อน
อ่า ให้มันไปก่อนนะครับจะได้ก็ฝากอ้าวน้องบูฝากฝาก
ฝากซุปเปอร์วาเลนไทน์ด้วยนะคะ แล้วก็มีงานอะไรก็ติดต่อผ่านบริษัทท็อปไลน์ได้เลยค่ะ
จ้าน้องโบคนสวยขอบคุณมากค่ะครับหลายท่านหลายคนนะครับว่ามันนี่นะครับอันนี้ก็เป็นทางทีวีเฮา
อยากนั่งดี
มาดิไอ้
อ้าวสวัสดีครับ
น้องสาว น้องบัวกมลทิพย์อืมกำลังสัมภาษณ์อยู่พี่น้องจักหน่อยเราก็สิได้แจกว่าล่ะพี่น้องรอเวลาเนาะเอาละครับผม กินกาแฟกันพี่น้อง น้ำต้ม
ทานน้ำ
จ้า สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
โอ้ยเนาะ
หรือว่าจะเอาน้ำแก้ควยของ
ว้าย
บัวผัน
เอานี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอางานมาให้ด้วยชี้แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นวิดีโอเหรอครับวิดีโอฝากฝากสาวๆฝากสาวๆทุกคนนะครับฝากสาวๆทุกคนเนี่ยมาแนะนำแนะนำตัว
นุ่นค่ะ
เออ
หนูชื่อนุ่นมากับเจน
เดี๋ยว
เอาให้หมดได้หมดได้หมด
เออ
มากับเจนมากับอ้ำมากับขวัญมากับฝ้าย
เอาเอาทุกคน
มากับบัว มากับโบ มากับแนนซี่ พอดีอะสิบนาทีคลิปเนี้ย พอดีถ้าเกิดแนะนำหมดก็ไม่ต้องเลยนะคะ เจนค่ะ
เออ
เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ เร็ว นิค่ะ นิค่ะ หนูชื่อนิมากับทุกคนเลย บัวค่ะ บัวค่ะ บัวนี่มาได้นะทุกคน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 
ตายค่ะ วันนี้หนูมาแจกข้าวของปัจจัยสี่ค่ะ
จินตลาค่ะ จินตลาค่ะ วันนี้จินตลามากับศิลปินทุกคนเลยนะคะ
โบ
โบ
ค่ะ โบค่ะ
หนูชื่อโบ
ไม่มีสองวัน
มากับศิลปินท็อปไลน์
เอาเอา
แนนซี่ค่ะ แนนซี่ค่ะหนูชื่อแนนซี่มากับคนสวยแล้วก็มาคนหล่อค่ะ
ฝากศิลปินท็อปไลน์น้ำในเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องหลังจากช่วงโควิด ศิลปินของเฮากับพบผลโดยตรงคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
เออ แล้วก็น้องสาวลาน้องสาวบุพันเฮาก็เลยนี่มีแนวสิมาฝากมาตอนพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ
คือน้ำกระเจี๊ยบบ่
น้ำกระเจี๊ยบ มีน้ำเก๊กฮวย มีน้ำบัวบก มีหลายๆน้ำนะคะใช่แล้ว
น้ำอัญชันค่ะ
น้ำบัวพันธุ์เนาะ
อ่าน้ำบัวผันก็มีค่ะ
ว่าน้ำบัวพันธุ์
นี่ละน้ำบัวผันนี่ละน้ำบัวผัน ถ้าผ่านอ่าถือว่าแซ่บไอ้ปอยฝ่ายบอกว่าแซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
น้องสาวหลาคนนี้ก็สิดำเนินการต่อก็สิเฮ็ดน้ำไปเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันย่ำแย่จักสิล่ำก็บ่ได้ล่ำ
คันพี่น้องเพิ่นอยากซิมมันน้ำอันกระเจี๊ยบของบัวพันธุ์น้ำต่างๆ เนี่ย
ค่ะ
สิให้ติดต่อไปจังไดนี่
ติดต่อกับบัวผันนโสโดยตรงเพจมรดกอีสานบ้านบัวผันนโสจ้า
ส่งมีผู้จัดส่งให้
มีผู้จัดส่งให้เรียบร้อยค่ะ
มีค่ะ
โอ
ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ
้
อืม
คะ
ทั่วประเทศเลยบ่
แม่นค่ะ
แมน
ทั่วประเทศว้ายอีสานนี่ล่ะ
หาหาแฟนคลับท่านกรุงเทพเห็นไหม
แมนค่ะได้ค่ะ
อ่าทั้งเรียนมานี่ได้ได้ได้ค่ะ
อะไรคือกันเนาะ
ได้ได้ที่กันค่ะได้ที่กัน
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เอาเอาเอาฝากโทรศัพท์ฝากโทรศัพท์
เออ เบอร์โทร
ค่ะ ฝากเบอร์โทรกันแล้วกันนะคะศูนย์เก้าเจ็ด
ติดต่อ
สองเก้าเจ็ดหกเก้า
สองเก้าเจ็ดหกเก้าสามสี่นะคะ ฝากเบอร์โทรด้วยกันแล้วกันเนาะแต่ก็ถือว่าว่ามีเวียกเฮ็ดก็ต้องขายน้ำขายในประเดี๋ยวละน้ำบัวผันน้ำกระเจี๊ยบน้ำบัวบก
ดี
น้ำอัญชัน ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้
อืม
บัวผันขันลงมานี่คือขันลงหัวใจเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ
พี่น้องครับ ศิลปินหลายคน
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นหมอลำบ่ว่าจะเป็นลิเก
จ้ะ
ยามมื้อแลงพี่น้องสังเกตเบิ่งทางเฟซบุ๊กเขียนไลฟ์สด
จ้ะ
เพิ่นสิเอาเอ่อไม้ไม้หมายเลขบัญชีขึ้น อัน
แต่ว่า
อันจังสันก็มี
แต่ว่าอย่างอันนี้บ่
แต่ว่าอันจังซี่ก็
บ่
อันจังซี่ก็เป็นคือว่าเอาน้ำพี่น้องก็ยังได้กินน้ำน้ำ
เนาะ
เนาะอันนั้นเป็นเสียงเพลง
จ้า
อันนี้เป็นน้ำเนาะ
จ้า แล้วก็ฝากไปกันนะคะ
อ่าขอบคุณหลาย ๆจ้ะจังหวะครับบัวกมลทิพย์นะครับ นี่เจ้าของบทงานเพลง
สวัสดีค่ะ
ปีจนปนปีจนปนเออ มีงานเพลงใหม่ออกมายังครับ
ก็มีแอบแอบทำอยู่เหมือนกันค่ะ รอจังหวะปล่อยอยู่
โอ้ย อยากทำโอ้โห
แอบทำแอบแบบไม่บอกใครไม่มีใครรู้
จะไม่บอก แหม อ่าสู้ๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อ่าฝากไว้ด้วยนะจ๊ะน้องบัวกมลทิพย์นะครับน้องสาวอ่าที่น่ารักนะครับ เป็นศิลปินที่มีความเข้มแข็งหลายสู่ชีวิต อ่าสู้แล้วล่ะเด้ออ่าขอบคุณครับอ่าโอ้ยไอ้ายมาแล้วไอ้ายยิงยงมาแล้วสิได้ไปทักทายเพิ่น.